โอ้มานี่แหละครับผู้ชมปลาดุกตัวนี้ตัวง่ายขึ้นมาเลยลองมันลุ้นใส่คูเลย สบายดีท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเด้อถือว่ามื้อนี้มาพบกับสองบ่าวลาวแปดแปดอีกแล้วเนาะถือว่ามื้อนี้บ่าวลาวก็สิมาเฮ็ดคลิปไปใส่เบ็ดเนาะถือว่ามื้อนี้ไปใส่เบ็ดป่าเนาะเบ็ดปลากดถือว่าเรามีเหยื่อเนาะมีเหยื่อปลากดไปใส่เอาไปใส่เบ็ดมื้อนี้ก็มีนายพรานน้อยสามคนเนาะเพิ่นพาไปมื้อนี้ถือว่าเราไปก็เฮาย่างไปเนาะมื้อนี้เฮาย่างไปถือว่ามันก็ใกล้สิมืดเลยเนาะมันก็สิมืดๆแน่คลิปเฮามันก็สิบ่แจ้งปานใดเนาะตอนนี้ถือว่ามันมืดแล้วเนาะแต่เป็นใกล้สิตกดินละนี่ถือเป็นทีมงานเฮาสิไปใส่เบ็ดเนาะสิเพิ่นเป็นนายพรานน้อยเลยสิเพิ่นนำทางก่อนมื้อนี้ถือว่าเฮาย่างไปเนาะใส่เบ็ดมื้อนี้ตะกี้สิว่าพากันขี่รถก็เลยบ่ได้ขี่ทางมันยากเนาะตอนนี้ถือว่านายพรานน้อยเฮามีสามคนเนาะวันนี้เพิ่นพาไปนายพรานเฮามีซื้อหยังแน่ซื้อจังได๋ผู้นี้นายพรานน้อยคนนี้
ต้น
เดี๋ยวนายพรานต้นใช้นายพรานงาด้วยซะตัวนี้นายพรานงานายพรานต้นอยู่นำกันเลยผู้ไปสองคนซื้อจังได๋เพิ่น
เทพกับดิน
เทพกับบินโอ้สองคนมื้อนี้ถือว่าเฮากำลังย่างไปเนาะถือว่าเฮาสิไปใส่แล้วเฮาสิเยื่องนำเลย
งานการดิน
ตอนนี้ถือว่ามันมืดเฮาเริ่มไต่ไฟนายพรานเฮาก็มีสามคนคือว่าเนาะสามคนจะเพิ่นย่างไปก่อนเพิ่นกำลังใส่เบ็ดเนาะ
เต็งเห็ดเป็นแล้วเว้ยเต็งเห็ดเป็นแล้ว
โอ้ยกูอย่าใช้แนวนั้นตีเถอะเสียบแน่น
โอ้ <laughs> อย่าเอาไกลเลยเออเอาเสียบเลย
ติดว่าไงแน่ๆเลย
<laughs>
ๆมันเรียบมากคนไปมาไหมมาฮักเลย
มันหักแต่มือนั้นเนาะ
นี่ละเถอะวิธี
เหยื่อเบ็ดเนาะจะเป็นที่กำลังใส่เกี่ยวเอาหลายๆเกี่ยวเกี่ยวที่พอบ่
พอแล้วฉัน
เดี๋ยวงานเบ็ดของเจ้าจะเอาไปเลยไหมมื้อนี้ใครจะเอาปลาคอโดนะ เดี๋ยวมันขี้มุกเลยดิบ่คืนคือกันบ่ได้บ่โตไปเลย
งานเมียบ่ได้ร้อน
ใช่แล้ววะ
มีรังหนึ่งมีบอลคักๆนะครับ
อืมใช่
เลาะนะครับ
หันรังหนึ่งอะดิน
ເຫຍື່ອຫອມໆວະ
หอมข่อยมันก็ใช้มันก็หอม
เด็กกับห้อมคือกันคือปลาแดก
บูกลัวปลาแดก
คือปลาแดกปรุงแต่คือปลาแดกเขาปรุงแต่
ปลาแดกปูบ่มินเด้
ใส่อันนี้ส้มสีแสบ
ໃສ່ ຕຳ
ปลาแดกเขาเฮ็ดแป้งเอ๊ะ
โอ้นาเว้ยหนักเหงื่อกะ
เออแนวนี้แหละแนวนี้ก็ได้
ເຫຍື່ອມັນ
ตามมาแล้วไล่สบายมันจังเห็น
ใส่เป็นละเทื่อ ลง
ໄປນະ
เตะยะ
เอาให้ว่างาก่อน
ໄມ່ຫຍັງ
ใส่เลยเด้อมัน
ใส่บ่เดี๋ยวนี้ใส่ใส่คือบ่เห็นพันนะ
ใส่แล้ว
ບໍ່ໃສ່ແລ້ວຂອງຍານ
ใส่จมมือเด่น
เมื่อไหร่วันนี้คือบ่เห็นนี่นะคันเบ็ดบ่เห็นแล้วก็มาพี่แม่ไปกวนนะ
เออน้ำดิบะ
เฮ้ยยางยาง
โอ้ด่านน้ำอันนี้หมด
นี่น้ำผมกินกับเออน้ำขอน้ำอายก็เดี๋ยวเอาส้มมากินกับน้อง
ที่เจ้านอนก็บ่เคยนอนจะเทือนอนเบ็ดอืมก็บ่เคยนอนจะเทือนอนอันนี้คือบัวโลที่กับน้ำนอนเบ็ด
เนื้อเนี่ยต้องนอนไปดินะ
ຕອນນີ້ຖືວ່າເຮົາກຳລັງພາກັນເລາະໃສ່ເບັດເນາະ ໃສ່ຕາມຫ້ວຍ
ปวดหัวเมื่อยแห้งที่มันนอนจะมือนอน
ຕົວນີ້ກໍເປັນຫ້ວຍຄືກັນຫວະ
โอ้โหโอ้บ่สิหรอปะคอน
ເອີ ກິນເລີຍແຫຼະຮະ
มันสิปิ้งนะย่างไฟใช่ไหมไม่ใช่
ให้แล้วปะคอน
เด้ โอ้ยโอ้อร่อยอร่อยมันนี่หลอกปากยังบุเป็นพอพอ
ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງລໍເຫຍື່ອເອົາປາ ເຫັນບໍ່ ມັນເຫັນບໍ່
ไปแล้วไปแล้ว
ໄປແລ້ວ ໃສ່ປາໄປຕິ
เดี๋ยวเอาอะไรแป๊บนึงมันนักหนาที่ใส่มา
ใส่เองก็เป็นเป็นเห็ด
ເຮົາກໍໃສ່ເຫັນບໍ່
เพื่อนมันเห็นงาม
มาเลยเบ็ด
เอาช่องล่างก่อนนะไปเหือ
ตามเว้ยเคย
ไปตามเลย
โอ้เขาใส่ไป
ดีแล้วเว้ยเบ็ดเขาเถอะ
ໃສ່ອີກແລ້ວບໍ່
คือดีเลยเบ็ดเขา
เหนียว
บ่ใช่บ่ใช่เพิ่นเข้าใส่แล้ว
ว้าวนี่ก็ถือเว้ยปลาบักไงมะ
ไปไปเขาใส่ตลอดเนาะเขาใส่ก้อนเฮาเฮา
ลงเบิ่งมาป่าเนาะ
เฮามาค้ำพอ
ว้ายเป็ดขาดจัง
ไป
แมนไหม คนใส่เหยื่อปลากด
คือเด็กกับเฮาแหล้วเนาะ
นี่
ไปไป
มีกี่หน่อยมีกี่หน่อยใช้กับกี่หน่อย
เบ็ดไผหะ
เม็ดกี่หน่อยไหมคือเลย เรียนรู้มาใส่ที่เอามาเรื่อยๆเรื่อยๆ
นี่ครับกำลังลอกยามเบ็ดเนาะ กำลังลอกยาม
อืมใช่ เอ๊ะจะเป็นใครนั่นจะ
ถือบ่
เอ๊ะปรากฏ
ได้เลย
ไหวมาแน่นอน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง ปลายังครับปลากดกดน้อย ปลดเอาเลยนอนปักมือเด้อ
เจ้าบดนี่ติ
อะอะ
เนาะตึกมาเนี่ยคุณพี่เอา
มาแล้วมาแล้ว
ของเด็กที่บ้านของจักจะปลดมาเป็นนะปรากฏ
หักเออจับจับนั่นเงี้ยงมันจับหัว
จับ อันนี้เอาเงียงหักเงียงแล้วก่อนจับจับ
บอจับหัวมัน จับหัวมันให้ก่อน
เออกดดิน
ปลดออกเลย แล้ว สองตัวเลยพี่น้องตัวนี้เป็นปลาปลาสูตรเนาะ สูตรไปปลดออกเลย สองตัวแล้ว
เอ้าบ่ทายังบ่ใส่มาเห็น
<laughs> มาใส่หน่อยไหม
ที่งานนี่
โอ้ ง่ายยากอยู่นะ
ตัวนี้ปลาปุกเนาะ มา ถือว่า โอ้มานี่เลยพี่น้องตัวที่สามขึ้นมาเลย ปลากดใหญ่ตัวนี้ มาเทพเพชรอีกแล้ว มาต้นเนาะมันมางา ผ่านต้น
งา
เออผ่านงา ตัวที่สาม ปลดเลย ยกขึ้นใช้คู่เลยก็ได้ปะ
ว่าตาดึงออกแล้วตา
เออ สามตัวเลยเนาะ
เขาก็กูเลยลัง
ตาตาเลยดิเลยไปตรงวง
กูเลยนะ
อือ กูเลย
ทำเลย
เลยเนาะ
เออใช่โอ้มาอีกแล้วพี่น้องตัวที่สี่ตัวที่ห้า บ่ใหญ่ปานใดตัวน้อยๆปลาขาวตัวนี้ ทีมงานเราเริ่มเมื่อยแล้วมันดึกแล้ว <laughs> เริ่มหิวข้าวเนาะ ทีมงานนายพราน โอ้ปลาหลาดใหญ่ ปลาหลาดใหญ่คลองบ่
มัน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 
โอ้มันมัน ปลาขาว โอ้ปลาคอใหญ่ตัวนี้พี่น้อง อ่านปลาคอใหญ่ตัวนี้ ลงคู่เลย ไป ปลาลาดตัวนี้ ใช่ใช่โอ้ตกไง มาอีกแล้วพี่น้องปลาลาดตกไง สันตายเนาะ ใส่คู่เลย เหลือหลายตัวแล้วเด้อพี่น้อง ມາຢາມອີກຫຼັງໜຶ່ງເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ สิหมานอยู่วะโอ้หมานอยู่ โอ้หักตายแล้วท่านผู้ชม ตายแล้วเนาะ เฮามายามดนพดเลยตายก่อน ยามทางนั้นต่ออีกโอ้หมานี่แหละท่านผู้ชมปลาดุกตัวนี้ตัวง่ายขึ้นมาเลยลองมันรูดใส่คูเลย เออสุกแล้วสุกแล้ว
เอามันยังก่อน
ถือว่าตอนนี้เฮาใส่เบ็ดก็ถือว่าเฮากำลังเมื่อเนาะถือว่าเฮากู้เบ็ดมาแล้วคือปลาเฮาก็ได้อยู่เนาะหลังสุดท้ายพอดีเฮาได้ปลาดุกเนาะแต่ทีมงานนักล่าสามตัวจิ๋วมันเมื่อยแล้วมันเดิกแล้วตอนนี้ ถือว่าเฮาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชม ฝากบรรดาท่านผู้ใดที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ในเด้อบรรดาท่านคันว่าเข้ามาชมจนจบคลิปแล้วเนาะ